นับต่อจากนี้ไปของพิษณุโลก ที่จะทำให้เราทุกคนยิ้มได้ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก ชวนทุกท่านผสานใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดประตูเศรษฐกิจสู่ชายแดนภาคเหนือ 22-26 กันยายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้า CentralPlaza พิษณุโลก
สวัสดีค่ะ
สบายดี
你好。
မင်္ဂလာပါ
การจัดงานในครั้งนี้เพื่อมอบรอยยิ้มให้ทั้งผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชน เป็นการสร้างโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการในจังหวัดพิษณุโลก ได้จัดจำหน่ายของดีจากชุมชน ส่งตรงถึงมือผู้บริโภค และในช่วงวิกฤตโควิด-19 ก็ได้มีการเพิ่มเติมการขายในรูปแบบออนไลน์ โดยมี Facebook Live ให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชน เสมือนว่าได้มาเดินช็อปด้วยตนเอง ประกอบกับจังหวัดพิษณุโลกได้รับการประเมินเป็นเมือง MICE City ลำดับที่ 9 ของประเทศ ซึ่งก็คือเมืองที่มีศักยภาพเป็นศูนย์กลางการประชุม และจัดนิทรรศการ ซึ่งจะมีทั้งผู้ประกอบการ นักธุรกิจ นักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัด จึงถือเป็นโอกาสดีที่จะได้เชื่อมโยง และสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มศักยภาพ ความเป็นเมืองสี่แยกระเบียงเศรษฐกิจ จึงเป็นที่มาของการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าภายใต้ชื่อ ประตูเศรษฐกิจสู่ชายแดนภาคเหนือในครั้งนี้ค่ะ มาร่วมอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะ
เชิญชวนทุกท่านมาชิมลิ้มรสผลผลิตทางการเกษตรจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรง สินค้าแปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชน พืชสมุนไพร สินค้า GI มารับรอยยิ้มจากพี่ๆ ผู้ประกอบการม็อกบิสครับ งานนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก การันตีว่า สดใหม่ Thailand Confirm ร่วมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน พร้อมเปิดประตูเศรษฐกิจสู่ชายแดนภาคเหนือ 22-26 กันยายนนี้ พบกันในงานประตูเศรษฐกิจสู่ชายแดนภาคเหนือ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้า CentralPlaza พิษณุโลก จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก